พรรคส้มพรรคเพื่อไทยดีดีใจหมดอะพรรคประชาธิปัตย์พรรครวมไทยสร้างชาติพรรคเล็กพรรคน้อยดีใจหมด พรรคชาตินิยม พรรคใครแต่ใครทุกคนครับเราดีใจ นะเห็นคนลงสมัครสสก็ดีใจทุกพรรคผมเชื่อว่า นะครับคนที่ลงสมัครคนดีคนเก่งทั้งนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนก็ดูในเมื่อทั้งดีทั้งเก่งแล้วเนี่ยก็ต้องดูว่า เขาเป็นคนซื่อสัตย์ไหม นะครับดูจากประวัติที่ผ่านมาเป็นคนซื่อสัตย์ไหม หรือเป็นคนตบัดสัตย์ถ้าเป็นคนตบัดสัตย์เป็นคนโกหกนะครับไม่ชอบพูดความจริงความจริงครึ่งเดียวเราก็อยากไป ไปเลือกเขาเราก็ต้องดูจากสิ่งที่ผ่านมาสิ่งที่ผ่านมาเป็นยังไงดูจากดูจากสิ่งที่เขาเคยพูดเนี่ย ยิ่งเป็นนักการเมืองมานานๆเนี่ยพรรคใหญ่ๆพรรคส้มพรรคแดงพรรค อะไรพรรคส้มพรรคแดงพรรคกล้าธรรมพรรค น้ำเงินที่ผ่านมาเราดูได้เขาเป็นรัฐบาล พรรคเพื่อไทยมีนายกไปสองคนแล้วเป็นไงดีไหมเขาบอกว่าอะไรเราจะอยู่ดีกินดีอยู่กันอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมันมันมันได้หรือเปล่าเขาทำหรือยัง นะครับถ้าเขาทำก็เลือกต่อถ้าเขายังไม่ทำ เราก็พิจารณาว่าควรจะเลือกเขาต่อหรือจะเลือกพรรคอื่นยกตัวอย่างอย่างพรรคเพื่อไทยเป็นนายกอยู่สองปี เราจะอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีและที่ผ่านมามันมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไหมเราก็ดูแจกเงินแจกทองเขาแจกหรือเปล่า เขารักษาคำพูดไหมขึ้นเงินเดือนอะไรต่างๆที่เขาเคยหาเสียงไว้เราก็ดู นะครับพรรคน้ำเงินก็เหมือนกันเขาเข้ามาแล้วพี่หนูเข้ามาเนี่ยเขาทำอะไรให้ประชาชนบ้าง เช่นปัญหาชายแดนการสู้รบเศรษฐกิจ เขาอยู่มา สามสี่ เดือนอะไรเนี่ยนะก็ไปดูด้วยว่าพี่หนูเขาทำไหม ถ้าทำก็เลือกไป นะครับถ้าไม่ทำ นะครับเราก็เลือกพรรคอื่นอันนี้ก็หลักเกณฑ์ง่ายๆอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันว่าการเลือกพรรคการเมืองตอนนี้คนเก่งทุกพรรคอะนะพรรคเพื่อไทยนี่ก็หลานชายคุณทักษิณมานะครับนะด็อกเตอร์เชนอะไรต่างๆถามความรู้ความสามารถมีไหมมีเป็นนักวิทยาศาสตร์มีความรู้เรื่องสมองชีววิทยาวิศวกรรมศาสตร์มีความรู้ดีหมด นะครับนะ ถามว่าพรรคส้มดีไหมดี นะนะคนเก่งๆทุกพรรคอ่ะตอนนี้เรื่องความเก่งความอะไรต่างๆผมว่ามันพอกันก็เหลือแต่ว่า นะครับที่พูดพูดเนี่ยทำจริงไหม นะครับพูดดีแต่แต่ไม่ทำหรือหรือดีแต่พูดหรือพูดแล้วทำนะครับเราเราก็ดูกันไปนะวิธีการดูคนนะก็ดูจากอดีตที่ผ่านมา คุณเป็นรัฐบาลมาทำไหมคุณเป็นฝ่ายค้านคุณตรวจสอบไหม ผลงานพรรคส้มมีอะไรบ้างตรวจสอบอะไรบ้างประกันสังคมตึกถล่ม นะครับสแกมเมอร์นะจีนเทา อ่าอะไรต่างๆตรวจสอบสสตรวจสอบรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับเทาทำจริงไหม ทำจริงหรือเปล่าถ้าทำจริงเราก็เลือกเข้ามานะครับอย่างสถานการณ์ส้มที่เขาบอกว่าจะได้สองร้อยห้าสิบส่วนตัวผมนะดูจากสำนักโพลแล้วมันไม่น่าจะไปถึงน่าจะได้สักร้อยกว่าเสียงนะครับยกเว้นว่ามีอะไร ที่เกิดขึ้นใหม่จนสามารถเรียกคะแนนนิยมได้คือผมดูตอนนี้ส้มก็น่าจะได้สักร้อยกว่าร้อยกว่าเสียงนะครับเพราะฉะนั้นสมัยหน้าโอกาสจะเป็นฝ่ายค้านก็สูงผมเชื่อว่าน้ำเงินก็น่าจะไปเลือกแดงเลือกธรรมนัสเลือกอะไรต่างๆแล้วก็ตั้งรัฐบาลมันน่าจะไปในรูปนั้นพรรคส้มก็คงจะเป็นฝ่ายค้านต่อไปนะครับถ้าสถานการณ์วันนี้นะมันมีเวลาหกสิบวันส้มก็ต้องแสดงฝีมือสร้างกระแสอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับว่าเอ้ยต้องเลือกส้มเราต้องสองร้อยห้าสิบถ้าเราสองร้อยห้าสิบเราเป็นรัฐบาลพรรคเดียวเพราะผมเชื่อว่าน้ำเงินแดงแล้วก็อะไรอ่าแล้วก็พรรคของผู้กองธรรมนัสนะครับน่าจะเป็นพรรคที่จัดตั้งรัฐบาลและผมเชื่อว่านายกคนต่อไปก็คนเดิมนี่แหละพี่หนูนี่แหละอนุทินนี่แหละผมผมเชื่ออย่างนั้นสถานการณ์ตอนนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าภายในระยะเวลาหกสิบวันเนี่ยก่อนถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์วันเลือกตั้งเนี่ยมันมีอะไรเป็นกระสงกระแสหรือนำเสนออะไรที่มันโดนใจประชาชนส้มอาจจะกลับมานะครับสถานการณ์ส่วนพรรคเล็กพรรคน้อยผมว่าไม่ค่อยได้คะแนนแล้วนะครับได้คะแนนน้อยพรรคชาตินิยมอะไรต่างเนี่ยผมว่าได้คะแนนน้อยเขาน่าจะไปเลือกพรรคใหญ่ๆนะครับพรรคเล็กพรรคน้อยก็น่าจะได้คะแนนน้อยนะหรืออาจจะไม่ได้เป็นสสเลยนะครับเพราะฉะนั้นหลักๆก็เป็นการเมืองสามขั้วน้ำเงินแดงส้มนะครับประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกอะนะครับแคนดิเดตนายกทุกพรรคเนี่ยเก่งทุกคนนะให้ดูจากผลงานที่ผ่านมานะครับบางพรรคเนี่ยตั้งขึ้นใหม่แล้วไม่มีผลงานอย่างเงี้ยประชาชนคงเลือกยากนะครับมาใหม่ไม่มีผลงานไม่มีอะไรอันนี้ลำบากนะครับบางคนก็โชว์เรื่องการศึกษาอะไรต่างๆนะทุกวันนี้คนไม่มีจะกินมันก็ไม่อยากจะเรื่องการศึกษาอะไรทำนองนี้นะครับนะทุกวันนี้ผมว่าปัญหาใหญ่นะนะครับของประเทศเราคือปัญหาปากท้องนะครับนอกจากชายแดนชายแดนเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจว่าพรรคไหนจะมาเป็นรัฐบาลนะผมว่าทหารก็ดำเนินการเองหมดนะนะครับตัดทิ้งไปเลยนะเรื่องชายแดนเนี่ยเป็นเรื่องของทหารล้วนๆนะครับเขามีหน้าที่ป้องกันประเทศเหลือแต่เพียงแต่ว่าเรื่องเศรษฐกิจนะครับเรื่องเศรษฐกิจนี่เราจะไปเลือกพรรคไหนที่คิดว่านะครับเข้ามาแล้วสามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ถ้าเป็นพรรคเพื่อไทยเราก็ดูที่ผ่านมาเขาแก้ได้ไหมหรือเขาแก้แล้วเขาจะจำเป็นจะต้องมาสานต่องานที่เขาทำถ้าเรามั่นใจเราก็เลือกเพื่อไทยหรือพรรคพี่หนูน้ำเงินก็ดูซิว่าเขาเข้ามามันสั้นไปเปล่า สามสี่ เดือนจะให้โอกาสเขาเข้ามาแก้ไหมหรือจะเอาส้มส้มจะแก้ได้ไหมนะคนก็โจมตีส้มอ้าวส้มนี่ยังไม่มีประสบการณ์ส้มบอกก็ขอโอกาสเขายังไม่ได้รับการโอกาสเขาก็มีคนเก่งๆมีนักเศรษฐศาสตร์นักบัญชีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเราก็ดูซิว่านะครับนะครับว่าใครจะ เข้าปัญหาเศรษฐแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้นะครับเรื่องใหญ่นะปากท้องเนี่ย อืม เรื่องใหญ่ครับอืมนะฮะนะครับอันนี้ก็ฝากปากไว้ในเรื่องของการบ้านการเมืองนะฮะคือเมื่อเช้านี้มีคนมามาสอบถามผมนะเขาเล่าให้ผมฟังว่าใครจะไปรับจ้าง ทำงานกับพรรคการเมืองช่วงหาเสียงทำป้ายโฆษณาหาเสียงนะรถเช่าระวังโดนโกงเพราะตอนนี้มันก็เริ่มมีพรรคการเมืองก็เริ่มเบี้ยวแล้ว จ้างคนมาช่วยหาเสียงติดป้ายรถแห่รถอะไรต่างๆแล้วถึงเวลาก็เบี้ยวเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนควรจะรับเงินสด นะครับโดยเฉพาะพรรคเล็กๆที่ไม่มีโอกาสเลือกตั้งพอถึงเวลาแพ้เลือกตั้งมันก็ไม่จ่ายตังค์นะครับเมื่อเช้านี้ผมให้คำแนะนำไปไลน์แล้วว่าต้องเก็บเงินสด นะครับนะวิ่งรถก็เก็บไปรายวันไปเลยไม่ใช่เก็บเป็นเดือนพอถึงเวลาไม่จ่าย นะต้องพาคนขนคนไปหาเสียงรถแห่ติดป้าย ค่าน้ำค่าเครื่องเสียงอะไรจัด รณรงค์หาเสียงต้องรับเงินสดนะฮะโอกาสเบี้ยวเยอะ นะครับนะครับเนี่ยนะฮะก็ก็เริ่มโกงเรื่องอะไรต่างๆเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวัง อันนี้ก็ฝากพี่น้องประชาชนว่าใครจะไปทำธุรกิจอะไรกับนักการเมืองระวังถูกโกง นะครับยิ่งแพ้เลือกตั้งมันไม่จ่ายเลยชนะมันก็ไม่จ่ายเบี้ยว แล้วก็มีการยืมเงินเนี่ยยืมเงินไปหาเสียง ผมมีเพื่อนคนหนึ่งเคยโดนยืมเงินไปหลายสิบล้าน เขาเล่าให้ฟังก็ไปให้พวกนักการเมืองเนี่ยไปใช้ในการเลือกตั้งห้าสิบล้านพอถึงเวลาก็เบี้ยวทวงก็ไม่จ่าย นะครับไปฟ้องก็มันก็ไม่มีทรัพย์สินอะไรเพราะนักการเมืองพวกนี้มันไม่มีทรัพย์สินอะไรหรอก นะครับเพราะนั้นก็ฝากฝากไว้ นะครับนะฝากฝากไว้ขอบคุณท่านทนายชัยยาแชร์นะครับขอบคุณครับ นะครับเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวัง นะใครจะทำธุรกิจกับนักการเมืองนะครับเครื่องเสียงรถแห่ป้ายหาเสียง รับจ้าง แจกโบชัวแจกอะไรต่างๆยืนตามสะพานลอยต้องเก็บเงินสดนะ มิฉะนั้นมันเบี้ยวหมดนะอันนี้ฝากนักการเมืองเบี้ยวเยอะนะ นะครับฝากไว้จะโดนเบี้ยวนะ นะครับพรรคพวกผมก็ไปเป็นรองโฆษก นะ เออเขาก็จ่ายวันละหมื่นสองหมื่นผมก็เลยบอกว่า ให้มันจ่ายสดเป็นรายวันยิ่งดีหรือไม่ก็สามวันเจ็ดวันไม่ใช่เดือนจ่ายครั้ง พอถึงเวลาทำทั้งเดือนปรากฏนะเสียเวลาเวลาไปตัดตังค์ไม่ได้ นะครับเยอะแยะนะครับ ฝากฝากไว้นะครับอย่าไปหลงเชื่ออะไรนะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้จารย์เดย์ก็มาให้ความรู้กันยามสายๆนะครับนี่ดูเพจคุณหมอปราโมทนะครับ เชิดรัตนลักษณ์นะครับเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยนะเขาบอกการสูบบุหรี่ไฟฟ้าในระยะให้นมบุตรไม่ปลอดภัยและไม่แนะนำนะครับเช่นเดียวกับบุหรี่มวน บางประเด็นอาจเสี่ยงกว่าเพราะความเข้าใจผิดกว่าปลอดภัยกว่าอันนี้ท่านเป็นสูตินารีแพทย์นะนี่เป็นเพื่อนผมเองนายแพทย์ปราโมทเชิดรัตนลักษณ์ภาษาไทยใครอยากจะเข้าไปดูก็ลองเข้าไปที่เพจของเพื่อนผมเลยนะคุณหมอปราโมท ก็เป็นเพื่อนเป็นน้องกันมานานแล้ว ปราโมทเชิดรัตนลักษณ์นะฮะเป็นสูตินารีแพทย์เขาบอกบุหรี่ไฟฟ้า ระยะให้นมบุตรไม่ปลอดภัยเพราะนั้นก็ นะครับช่วงให้นมบุตรก็หยุดสูบบุหรี่ไฟฟ้านะ นะบางคนบอกไปสูบกัญชาแทนได้ไหมอย่าเลยครับเราจะเป็นแม่คนแล้ว อย่าไปยุ่งกับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยอันตรายนะครับนี่หมอบอกอันตรายบุหรี่มวนก็เหมือนกันนะก็คือพูดง่ายถ้าเราตั้งครรภ์เนี่ยสูตินารีแพทย์เนี่ยเขาบอกว่าไม่ควรยุ่งกับพวกบุหรี่ไม่ว่าจะไฟฟ้าหรือมวน นะครับนะอันนี้ก็คือจากนายแพทย์ปราโมทนะครับนี่เป็นเพื่อนผมเองนะ นะครับเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับสำนักงานนี่แหละอืมนะที่รามอินทราเนี่ย อืมมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับรายการเราก็อยากจะเอาเรื่องดีๆ เรื่องสร้างสรรค์มาพูดมาจากัน นะครับอืมนะครับส้มจะได้เป็นรัฐบาลไหมผมว่า นะครับตรงๆนะสถานการณ์ตอนนี้ผมว่าส้มยังไม่มีโอกาสได้เป็นรัฐบาลยกเว้นได้สองร้อยห้าสิบเสียง ซึ่งตอนนี้ยาก เอาสักร้อยกว่าเสียงนี่ก็ยากแล้วนะครับนะครับก็ต้องดูกันต่อไปว่าเขาจะมีการนำเสนอผลงานอะไรบ้างในช่วงหกสิบวันที่โดนใจประชาชนน่ะมันอาจจะคะแนนขึ้นมาแต่ผมว่าโอกาสจะเป็นฝ่ายค้านสูงนะส้มนะเอาตรงๆเลย นะครับนะนายกคนใหม่ผมดูแล้วก็น่าจะน้ำเงิน นะครับเพราะว่าเขาก็รวบรวมทั้งบ้านใหญ่บ้านเล็ก นะคนที่มีโอกาสได้รับเลือกตั้งโอ้ยย้ายมารวมกันอยู่ที่น้ำเงินหมด นะครับไม่ต้องอะไรมากอย่างดูชลบุรีเนี่ยกลุ่มกำนันเปาะ กับกลุ่มสุชาติแซ่เฮงหรือไง เคยเป็นพวกเดียวกันแล้วทะเลาะกันเอามารวมกันพอรวมกันแล้วไปไงก็ไม่ทะเลาะกัน มันก็ทำให้คะแนนไม่กระจัดกระจาย เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสชนะส้มคราวที่แล้วส้มถ้าจำไม่ผิดได้ไปเจ็ดคนจากสิบเพราะฉะนั้นคราวนี้ก็ชลบุรีส้มก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ส้มก็ต้องทำยังไงนะครับจริงๆส้มตัวนี้มันต้องมีบ้านใหญ่บ้าง แล้วมีกระแสบ้างมารวมกันถ้าจะเอาแต่กระแสอย่างเดียวไม่มีบ้านใหญ่ผมว่าส้มก็ลำบากนะ นะครับเพราะว่าอะไร เพราะคู่แข่งทางการเมืองเนี่ยที่เขาเป็นบ้านใหญ่เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ทะเลาะกันแล้ว บ้านใหญ่บ้านใหม่บ้านรองอะไรต่างเขาไปรวมกันหมด พอไปรวมคะแนนมันก็ไม่อะไรมันก็ไม่ไม่ไม่แข่งขันกันไม่แข่งขันกันมันก็รวมแล้วส้มจะแพ้อันนี้ส้มต้องไปคิดหนัก นะครับนะนะครับนะนะครับก็ส้มต้องไปวางแผนจะทำยังไงจริงๆต้องมีบ้านใหญ่บ้างส้ม นะครับก็ไปเลือกบ้านใหญ่ที่มันดีๆแล้วก็อ่ะบ้านใหญ่บวกกระแสอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะมีโอกาส นะครับนะอืม นะครับสแกมเมอร์คลองสภาอ่าคือตอนนี้มันจะมีการทำอ่าโพลปลอม นะทำโพลปลอมอย่างล่าสุดเห็นบอกมาแล้วมีใครทำโพลปลอมว่า พรรคนั้นพรรคนี้ชนะเลือกตั้งทั้งๆที่ไม่เป็นความจริง นะทำโพลปลอมโดยเฉพาะทางตอตอนี่เยอะ ข่าวปลอมทางโซเชียลเยอะ เนี่ยคะแนนนิยมแคนดิเดตนายกพรรคนี้ชนะแล้วอะไรเงี้ยนะ นะครับเนี่ยแบบนี้ก็มีเยอะ โดยเฉพาะทางตัวต่อในข่าวปลอมเยอะเพราะนั้นก็อย่าไปหลงเชื่ออะไรบ้างถ้าดูข่าวก็ดูจากสำนักข่าวที่น่าเชื่อถือไทยรัฐเดลินิวส์ข่าวสด นะครับมติชน ช่องสามช่องเจ็ดช่องเก้าช่อง อะไรสถานีโทรทัศน์เนี่ยอมรินทร์ช่องแปดคือพวกนี้เขาไม่กล้านำเสนอข่าวปลอม นะครับ เขาไม่กล้านำเสนอข่าวปลอมนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ทำโพลมาแคนดิเดตนายกพรรคนี้ แรงแซงโค้งเป็นข่าวปลอมนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อนะข่าวปลอมเยอะ นะครับข่าวปลอมเข้าใจนะต้องระวังแล้วก็นำเสนอข้อมูลเท็จข้อมูลปลอม นะครับใช้วิชาสแกมเมอร์กัน นะครับนะไม่ต้องอะไรกันน้ำเงินกับส้มตอนนี้ก็โต้กันนะ น้ำเงินก็บอกส้มเนี่ยเป็นพรรคค้ำ นะพอพูดพรรคค้ำเนี่ยคะแนนนิยมส้มมันก็ตกเลยเพราะอ่าเพราะส้มไปเลือกน้ำเงินเลยทำให้คะแนนตกอันนี้ก็สำคัญ นะครับกลายเป็นอ่านะครับแล้วก็ไปโดนอ่าออกข่าวมาทำนองว่าส้มโดนน้ำเงินหลอก นะครับอ่าเขาไม่แก้รัฐธรรมนูญเขาหลอกอ่ากลายเป็นพรรคโดนหลอกเสียรู้แบบนี้ก็มี เพราะการแข่งขันทางการเมืองมันก็ต้องทำลายคู่แข่ง นะครับมันไม่ได้หาเสียงแบบเชิงคุณภาพก็ทำลายนะครับน้ำเงินก็บอกส้มเป็นพรรคค้ำ พอเขาไม่ค้ำผมก็ต้องยุบสภาพอไปถามส้ม ส้มก็บอกเขาพูดทำให้ผมเสียหายอ่ะก็ก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยการเมืองเป็นเรื่องการสาดโคลน นะครับมันไม่ค่อยจะนำเสนอนโยบายแล้วมันก็จะเป็นลักษณะของการสาดโคลน นะครับนะนะครับนะแดงก็บอกส้ม นะไปเสียค่าโง่ไปเลือกน้ำเงิน มาเป็นนายกโดนเขาหลอกว่าจะแก้รัฐธรรมนูญสุดท้ายก็โดนเขาหลอก นะครับนะน้ำเงินก็บอกว่าผมเป็นรัฐบาลได้ก็เพราะส้มมาค้ำตอนนี้เขาไม่ค้ำ นะครับผมก็ต้องยุบสภานะเห็นนะมันแล้วแต่คือเวลา ออกสื่อออกอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็ต้องไปไง นะครับต้องแซะต้องอะไรต่างๆ พี่น้องประชาชนก็ดูสาระ นะครับดูสาระอย่าไปดูบันเทิงอย่าไปดูดราม่าเยอะ นะครับนะพี่หนูแกก็บอกว่าเอาก็ส้มไม่ค้ำผมผมก็ต้องยุบนะเพราะคำว่าค้ำเนี่ยมันจะไปอะไร บาดใจส้ม นะครับเหมือนว่าเอ้ย นะครับ เอฟ ซี ส้มเลือกมาเพื่อจะให้หัวหน้าพรรคส้มเป็นนายกดันไปยกให้พี่หนูอะไรทำนองเนี้ย มันก็ทำให้คะแนนนิยมของส้มมันตกลงส้มก็ต้องแก้ว่าผมไม่ได้ค้ำ ผมเอ่อส้มเลือกเลือกพี่หนูมาเป็นนายกเพื่อยุบสภาและแก้รัฐธรรมนูญส่วนเขาจะแก้หรือไม่แก้ก็ว่ากันไป ส้มก็บอกว่าน้ำเงินหักหลังส้มถึงเวลายกมือสวนมติ นะครับเอ่อส่วน น้ำเงินก็บอกว่า เขาทำตาม เอ็ม โอ ยู แล้วแต่เขาไม่สามารถสั่งสวได้ นะครับมันแสดงให้เห็นว่าน้ำเงินไม่ได้เป็นเจ้าของสวสีน้ำเงิน นะครับเพราะฉะนั้นในเหตุการณ์เดียวกันก็ต่างมุมมองต่างคนต่างพูดกันไปเรื่องเดียวกันแต่มองคนละมุม นะครับเรื่องเดียวกันเหตุการณ์เดียวกันเนี่ย เอ็ม โอ เอ็ม โอ เอ เหมือนกันน่ะ ส้มบอกอ่าน้ำเงินหักหลังเขาหรือเปล่านะครับอ่าน้ำเงินบอกไม่ได้หักหลัง นะครับ ผมไม่สามารถที่จะไปสั่งสวได้ นะสวน้ำเงินไม่ใช่อ่าของอนุทิน มันก็เรื่องเดียวกันก็แล้วแต่คนจะมองนะครับจะเชื่อใครจะเชื่ออนุทินก็ ก็เลือกอนุทินจะเชื่อส้มก็เลือกส้ม คือการเมือง คือการเมือง มันก็เรื่องเดียวกันก็แล้วแต่คนจะมองนะครับจะเชื่อใครจะเชื่ออนุทินก็ ก็เลือกอนุทินจะเชื่อส้มก็เลือกส้ม คือการเมืองมันเดียวกันแต่มันทำไมมองคนละมุมเลย นะครับนี่คือแปลกนะ นะส้มบอกเนี่ยเลือกหนูมาก็ให้เป็นนายกยุบสภาไม่ได้เลือกมาบริหารประเทศ นะหนูบอกก็ก็เขาเป็นคนค้ำผมอ่ะเขาไปค้ำผมก็ต้องยุบ เออนะครับมันมันก็แล้วแต่นะฮะ นะครับเออส้มก็บอกว่าแดง นะครับไม่เข้าร่วมประชุมก็เลยทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่สำเร็จ เออนะแดงก็บอกส้ม นะครับก็เวลายกมืออะไรต่างๆก็ส้มก็บางครั้งก็ไม่ได้ยกมืออ่ากันทุกคนหรือเข้าประชุมทุกคนคือมันก็แซะกันไปแซะกันมานะครับแต่สิ่งพวกนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่สิ่งที่พี่น้องประชาชนเนี่ยจะนำมาตัดสินในการเลือกตั้ง นะครับแซะกันไปแซะกันมาก็เป็นดราม่ามีเรตติ้ง รายการทีวีรายการทอล์กก็ชอบ นะครับผมก็ได้รับเชิญเข้าไปร่วมในการที่จะดีเบต เขาจะมีการดีเบตกันนะครับว่านักการเมืองแต่ละพรรคเนี่ยก็ก็มีพิธีกรไปนั่งผมก็ได้รับเชิญแล้ว จากหนึ่งช่องแล้วกันยังไม่บอกละ นะครับเขาก็เชิญไปนะเนี่ยเขาจะมีพิธีกรแล้วก็มีผู้สมัคร แล้วก็เชิญอินฟูชื่อดังก็พี่เดเนี่ยแหละอินฟูสายการเมืองก็ไปวิเคราะห์ไปถามคำถาม ว่ายังไงนะ อยู่ยังมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเป็นยังไง นะพูดแล้วทำทำอะไรบ้างที่ผ่านมานะ ใช้ปัญหาโหนชายแดนหาเสียงหรือเปล่าอะไรต่างเนี่ยผมก็มีหน้าที่ไปถามนะครับในวันที่จะมีการดีเบตเนี่ย นะช่องสามก็มีช่องเจ็ดก็มีช่องห้าช่องทุกช่องมีหมดแต่ตอนนี้ก็มีเขาเชิญผมแล้วหนึ่งช่องผมก็ได้รับเชิญแล้วไปร่วมในการซักถามในฐานะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ผมก็เตรียมคำถามไป นะครับอย่างรัฐบาล